ฮัลโหลปินปินสวัสดีครับช่างแงะพูดครับผม
เออไอ้แง่เหรออยู่ไหน นี่เสียชิดเองนะ มีงานให้ทำ
ผมไม่ว่างเลยครับเสี่ย รถผมมันตามกันอยู่ครับ รอประกันมาเคลียร์อยู่ครับผม
เออเดี๋ยวเสียเคลียร์ให้เองนะ ไปทำงานให้เสียเถอะ ไปให้อาหารไอ้โบ้หน่อย
ไอ้โบ้ไหนครับ
ไอ้โบ้หมาของคุณย่าเสียนี่แหละ ไปได้เลยมันหิวข้าวแล้ว
โอเคโอเคเสี่ย เอาละครับก็ตอนนี้ก็มืดแล้วครับผม ก็เราก็ต้องไปให้อาหารหมาครับให้อาหารไอ้โบ้ครับผม ที่บ้านของคุณย่าของเสี่ยชิดนะครับ เสี่ยชิดไม่มีเวลาก็เลยจ้างเราครับ นี่ครับอากาศก็มืดแล้วครับผม หลังไหนก็ไม่รู้ครับ มันก็เริ่มมืดเรื่อยๆแล้วครับ ทำไมหมู่บ้านนี้คนไปไหนหมดนะครับไม่มีคนเลยครับ มันดู วังเวงยังไงก็ไม่รู้ครับผม หลังไหนนะครับ อ๋อนู่นไงครับหลังนู้นครับ หลังนี้ไงครับ อุ้ย มืดแล้วอ่ะทุกคน อุ้ย อากาศมืดครับทุกคน เปิดไฟครับเดี๋ยวเปิดไฟฉายครับ เฮ้ย หน้าต่างไฟกระพริบ ทุกคนทุกคนดูตรงหน้าต่าง นี่ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย ทุกคน ทุกคน เรากลับดีไหมครับทุกคน พี่กลัวผีครับ พี่ไม่กล้าครับดูลงหน้าต่างเลยครับไฟกระพริบครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูใกล้ๆครับ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ อ่ะครับไม่มีคนครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในบ้านดูครับผม ไปดูครับว่า ใครเปิดไฟทิ้งไว้หรือเปล่านะครับ ว่าคุณย่าของเสี่ยเปิดไฟทิ้งไว้หรือเปล่าครับ ครับค่อยๆเข้าไปครับ มันกระพริบได้ยังไงครับผม เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เสียงอะไรทุกคน ทุกคน ทุกคน ทุกคนได้ยินไหมครับ เสียงเนี่ยเสียงอะไรไม่รู้ครับทุกคน คนน่ากลัวเลยครับ แล้วคุณย่ อยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ อันอุ้ยมีเก้าอี้มีเก้าอี้โยกเลยครับทุกคน มีเก้าอี้โยกด้วย เก้าอี้โยกแบบโบราณนะครับดูครับ ของคุณย่าเสียครับ เขาคงจะนั่งโยกออดแอดออดแอดออดแอดอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองครับว่าไอโบอยู่ชั้นสองหรือเปล่าครับ ไอโบไอโบมากินข้าวไอโบ มันไม่เห่าไม่เห่าเลยครับทุกคน ไม่มีกล้วยด่างเลยครับมีต้นไม้ด่างเลยครับ เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย ใครซักผ้าเฮ้ย ทุกคน ห้องน้ำ คนน่ากลัวเลยครับทุกคน แล้วคุณย่าเสียชิดอยู่ไหนเนี่ย คุณย่า คุณย่าครับ คุณย่า ห้องนอน ไม่มีคน แต่มีเตียงสองชั้น ไอโบไอโบ เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลยครับทุกคน พี่ไม่น่ารับงานนี้เลยครับ พลาดแล้วครับเราพลาดแล้วครับ อ่ะครับเดี๋ยวเราลองไปดูหลังบ้านครับ เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลยครับ แล้วคุณย่าเสียชีวิตอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับผม โบ้นี่ไงครับไอโบ้ มากินข้าวมากินข้าว มากินข้าวเร็ว เอาอาหารมาให้ มาโบมาโบมา โบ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 มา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 กินข้าว กินข้าวเลยข้าจะได้รีบกลับ ข้าไม่ไหวละ กินเลยกินเลย ไปละข้าไปละ อยู่ไม่ไหวละ อะไรก็ไม่รู้เสียงกอกแกกกอกแกก วังเวงมากแล้วคุณย่าอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย สั่นไปหมดแล้วครับทุกคน คือพี่เป็นคนกลัวผีมากเลยครับ ไอ้นี่นี่ไปกันนะไอ้โบข้าไปละ ไปครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยอะไรวิ่งตามไอ้โบ ไอ้ห่านี่ตกใจหมด ไปครับทุกคน ไม่ไหวแล้วไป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 ไอ้โบตามมาเปล่าไม่ตามครับ เอาละครับเดี๋ยวไปครับ กลับบ้านกันดีกว่าครับผมไม่อยู่แล้ว